เอาละสิครับต่อเนื่องครับการแข่งขัน FK Sport X สวนเทียนคูณรอบ สิบสอง ทีมครับ รวมเพื่อน X สายมิตรในชุดเขียวขาวครับพบกับ The Power เอฟ ซี ในชุดสีน้ำเงินครับ รวมเพื่อน X สายมิตรจากนนทไทยครับ The Power นี่จากตัวเมืองชัยภูมิครับอ่าตามนี้เลยครับ ทุ่มเข้ามาครับ The Power กับรวมมิตรรวมเพื่อน X สายมิตรครับ ยิง อู้เตะอัดครับแต่วันนี้ยังได้อยู่ ระวังครับนี่แหละอันตราย เออ ระวังครับระวัง ระวังลูก
เฮ้ยเติมหน่อย ไม่เป็นไรพี่ไหลไปแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ไม่
มาต่อครับ
ช่วยกันด้วย เดี๋ยวครับเดินเดินตัวเดียว
รวมเพื่อน รวมเพื่อน รวมเพื่อน
ดูตัวดูตัวเฮ้ย
อย่างได้ครับ ฟาว
ไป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 หน้าหน่อยดิ
ยังไงครับตอนนี้ อุ้ย
เล่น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  หลังพอนะหลังพอนะ เดี๋ยวนิดเดียว
ต่อได้ครับ ต่อครับตอนนี้
พอเอาบอลเลยเอาบอลเลยเบอร์สามเมตรนะ เบอร์สามเมตรนะ
ไหลมา ต่อได้ครับตอนนี้ฮะ รวมเพื่อนเอ็กซ์ไซมิด หากเสมอในเวลาเราจะทำการยิงจุดโทษทันทีเลยครับในรอบนี้ฮะ เราจะทำการยิงจุดโทษกันทันทีเลยนะครับสำหรับในรอบนี้เป็นต้นไป ระวังครับระวัง
ลองดิ
รวมเพื่อน นี่ฮะ The Power
เดิน
The Power รวมเพื่อน
เดี๋ยว
รวมเพื่อนรวมเพื่อนโอ้โห เอ้ ยังคงออนไลน์กันสดๆเหมือนเดิมครับสองช่องทาง Facebook Live และ YouTube Live ครับยาวๆกันไป
เฮ้ยหลังสองแล้วนะหลังสองแล้วนะ
ยกยาวมาแล้ว ยิง แล้วเอ้าเอ้า ยังไงครับยังไงอ้าวแฮนด์บอลครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาละสิตรงไหนครับใบเหลืองครับ ตรงไหนเอ่ยตรงโอ้ยนี่ฮะ
ไปบังบอลดิบังบอลดิ บอลแป๊บ
โอ้โห
ตั้งตั้งที่เขาตั้งตั้งเสาตั้ง เสาเสาเสา
เอาละครับฟรีคิกระยะนี้ของ The Power เอฟ ซี ครับ ยิงโอ้โห เอ่อ หลอดผลไปได้ครับรวมเพื่อน X สายมิตรครับ
พอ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 
มาได้ ยก ยาวๆมา มาต่อได้ ยกออกมาจังหวะนี้ เดี๋ยว รวมเพื่อน รวมเพื่อน ระวังระวัง นี่แหละฮะทีมงานฝ่ายจัดเราถึงต้องกำชับเรื่องสนับแข้งแล้วครับ <laughs> จังหวะแบบนี้มันมีให้เห็นนะ อ้าวทุ่มผิดครับ โอ้ทุ่มผิดเฉยเลยครับลูกนี้
แล้วบอกคนนึงดี
แอบทุ่มผิดเหมือนกันครับโอ้โห นี่แหละครับบางทีครับแม่รีบไปหน่อยครับ ต้องบอกว่ารีบไปหน่อย
ช่วยกันหน่อยนะ
ทุ่มมาครับ มาได้ โดนดักแล้วครับ โดนดักแล้วครับแม่ไม่ได้ครับตอนนี้ เรียบร้อยไปโอ้โห มือหือกำลังจะได้ยิงอยู่แล้วครับ แหมนี่แล้วสู้กันได้ทุกคน สูสีแล้วคู่นี้เออระวังระวังระวังครับ ยกเท้าสูงครับเปล่า กลายเป็นบอลของ The Power เอฟ ซี The Power เอฟ ซี ยกยาวเฮ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วครับ มาได้ รวมเพื่อนรวมเพื่อนสายมิตรรวมเพื่อน X สายมิตร รวมเพื่อน X สายมิตรครับ
เฮ้ยโล่งเลยเว้ยเพื่อนโล่งโล่ง
อัดเข้ามาครับ ไล่มาโอ้ คู่ต่อไปครับ ที เค บ้านน็อกดาวครับพบกับมาเตะเล่นๆเดี๋ยวก็กลับครับเตรียมความพร้อมเลยครับ คู่ต่อไปครับ ที เค บ้านน็อกดาวครับพบกับมาเตะเล่นๆเดี๋ยวก็กลับครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับ ยังไงครับจังหวะนี้ยกยาวๆมาเจ็บได้ จิ้มมาครับ ดักไม่ได้ ระวังระวัง ระวังระวัง อืม ยกยาวยาวมา อ้าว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 แหม เกือบไปแล้วครับ
เดี๋ยวคนนึงเดี๋ยวคนนึง
อย่าโยนไกลสั้นๆเข้าไปรับบอลหน่อย
เด้งเรียกบอลหน่ะเด้ง
ยกมาได้ระวังอู้ระวังระวังครับอู้ ได้เปรียบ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 ครับได้เปรียบได้เปรียบเล่นต่อไปได้เปรียบแล้วแม่เดี๋ยวย้อนกลับมาดูให้ครับเดี๋ยวย้อนกลับมาดูครับ
ไปคนนึงที่ไม่ใช่เสื้อสีเหมือนเรา
ไม่ไม่ให้เขาลงเลย เกี่ยวโดนอีกแล้วเกี่ยวกู
เดี๋ยวข้าจะออมเนี่ย
สั้นๆเร็วๆ สั้นสั้นสั้น กัน กันยากไปแล้ว
ทำไมยังไง ยังไงไหมเอ๊ะ แล้วไม่ได้ครับวันนี้ เออ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอ้ย มาได้
เฮ้ยดูเบอร์ด้วยเฮ้ยโอเคโลไปเลย
แล้วโอ้
ไปเจ้า
ยังไงยังไง แหม
แรงเกิน ไปไป
ยิง โอ้โห กลายเป็นรวมเพื่อน X สายมิตรครับ เออกลายเป็นรวมเพื่อน X สายมิตรครับยิงขึ้นนำ The Power เอฟ ซี ไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ
ยังยังเนี่ยเหลือเวลาไหล
เวลายังเหลือเยอะครับเวลายังเหลือเยอะ
พี่เชื่อทุกคนทำได้
มันใจมันใจ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเลย
เอาครับบอกมาว่าควรมีอะไร
มุกหนาเลย ไอ้ตัว ลงเวลาลงเวลาเว้ย ไอ้เบิร์ดลงลง ไป ตัวตัว
โอ้โหเกมตอนนี้ <laughs> ตึงกันเลยครับตอนนี้ฮะ คู่ต่อไปครับ ที เค บ้านนอกดาวครับกลับมาเตะเล่นๆครับเดี๋ยวก็กลับครับเจอเลยครับเตรียมความพร้อมเลย ลูกเดียวเท่านั้นนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแหมเป็นไปได้หมดแล้วครับ
ยื้อเวลาไว้เตะออกไปอย่างเดียว เตะออกเตะออกเตะออกอย่างเดียว
<laughs>
ลูกเดียวก็ได้
ยกยาวยาวมาครับรวมเพื่อนดักได้
เด็กลังสารเป็นกำลังใจให้ ทำไมไม่นั่ง ทำไมไม่นั่ง
บอลทุ่มของเดอะพาวเวอร์ครับ ทุ่ม ติดมาเอ้า แล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับเดอะพาวเวอร์ได้ เข้าสายไหลมาแล้วโอ้โห เอ ต้องบอกว่าโอกาสมีครับแต่ยังทำไม่ได้ครับ โอกาสมีครับแต่ยังทำไม่ได้ กรรมการนับแล้วครับ กรรมการนับแล้วครับ ยกยาวยาวมา เออ เอาแล้วตอนนี้ครับ ระวังครับเราออกไปแล้วครับ รวมเพื่อนสายมิตร รวมเพื่อนเอ็กสายมิตรแล้วไป เก็บได้ เอียงได้เอียงได้อยู่
ยิง
แล้วระวังระวังแล้วฟาว กรรมการฟาวครับกลายเป็นบอลของ เดอะพาวเวอร์ เอฟ ซี ต่อไปครับ ฟรีคิกระยะนี้ระยะเวลายังเหลือเยอะฮะ ยกยาวยาวมามงชงมา เดอะพาวเวอร์สายมิตร มันได้ มาได้ อือสวยครับเข้าซ้ายไหลไปมา ยิงโอ้โหมืดครับ เอาแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ครับแข้งขาเริ่มไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ กำลังขานี่แล้วเป็นหลัก ฟาว กรรมการให้เป็นบอลของรวมเพื่อนเอ็กซ์สายมิตรครับ กรรมการให้เป็นบอลของรวมเพื่อนเอ็กซ์สายมิตร
ทันไม่ทัน เพียวสู้เขาเพียว
ยิงแม่ติดขัดครับ
รอบนึงอีกสักรอบนึง ไปการยิงการ
โอ้ดักไม่ได้ครับดักมาไม่ออกครับ จิ้ม ไหลสับ ขึ้นมาครับเอาเรารวมเพื่อน มีตัวซ้อนแม่อย่างหน้าเริ่ม แข้งขาแล้วยาวๆมาครับตรงนี้ ตรงไหนบอลอยู่ตรงไหนครับแม่ ระวังครับระวัง ถูกมาครับ เก็บได้ ยิงอ้าววืด ไปต่อครับ ไปต่อครับมาต่อครับโอ้แล้วเตะที่เอ้า เอออ้าวเฮ้ย ไปต่อครับ
ดูมึงอย่าไปด่าเขานะ
เวลายังเหลือเยอะครับเวลายังเหลือเยอะ เอาละโอ้ยไปได้ครับกรรมการได้เปรียบแล้วโอ้โห ลูกดีครับ <laughs> ยกยาวยาวมา มงคง เก็บได้ เดอะพาวเวอร์เดอะพาวเวอร์อุสไลด์มา ไม่ไม่ได้ครับ ตัดมายาวๆครับ เอ้า เออ หมดจะได้ได้ง่ายๆสองประตูต่อศูนย์ครับร่วมเพื่อนเอ็กซ์สายมิตรครับเออ โอ้โห มาโดนลูกสองนี่เหนื่อยเลยครับ อย่าลืมนะฮะทีมที่พลาดท่าในรอบนี้หกทีมครับเรามีการ์ดนางฟ้าให้อีกสองใบนะฮะ เออเรามีการ์ดนางฟ้าสองใบครับ ที่ จะมีสิทธิ์ไปแก้มือในรอบต่อไปนะครับหากพลาดท่าในรอบนี้
อย่าเสาโยกเลย
มาได้ ยิงอัดจังหวะนี้ครับนี่
โอ้มาจาก
เข้ามาครับเก็บไปได้ ระวังครับ ยังได้อยู่
โอ้ย
ทิ้งไว้
ไอ้แมนยูเหมือนใส่ขายาว
เอาแล้วครับตอนนี้รวมเพื่อนเอ็กซ์ไซมิด โดนดักไว้ได้
โล่งแล้ว ช่วยกันช่วยกัน สกัดเลยไปเร็ว
ไหลมา ได้เปรียบอยู่กรรมการแล้ว
โอ้ยแมนยูแมนยูแมนยูสู้เขาลูก
ตามครับ อัดจังหวะนี้
ไม่ออกไม่ออก เคลียร์จนเจ็บซี่โครงไง
ตรงกันกลับขวาครับ เดี๋ยวมา เก็บได้เอาแล้วครับตอนนี้
เนี่ย
แม่โดนรวมเพื่อนสามีดักได้เอาแบ่งไว้สวยครับ
แมนยู
เป็นบอลของ The Power The Power The Power ล็อกสวยครับตอนนี้เอาแล้วครับ The Power เคาะมายิงโอ้โห เออมันไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ เออ
ทำไมทีมเราเตะ
กลายเป็นบอลของรวมเพื่อน X สายมิตรครับ ยก มาจังหวะนี้ กลายเป็นเสียเตะมุมเลยครับ เป็นเตะมุมของรวมเพื่อน X สายมิตรครับมงทิ้งมาครับเดี๋ยว cover ทุ่ม ลงมา โอ้โห กลายเป็นบอลทุ่มของ The Power เอฟ ซี หนึ่งนาทีครับ กรรมการส่งสัญญาณมือมาแล้วครับหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ยื้อไว้
ไหลไป
เคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์เลย
เก็บได้ ยกยาวๆมาครับแม่ แล้วเป็นแฮนด์บอลครับ
ไอ้จอมลงไปพูดก็ไม่หลัง
เดียวเองเฮ้ย
ยิงโอ้โหติดกำแพงครับ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ยกออกไป อ้าวบืดนิดนึงครับ
ไปไปสามเอ็ด
อืม เดี๋ยวเขาไว้พี่
จากลูกไปกูรับฉีด
ไหลมาได้ ไหวแล้วครับ ล็อกสวย ฟาวกรรมการมองแล้วไม่ได้เปรียบครับย้อนกลับมาให้ครับ กลายเป็นฟรีคิกของเดอะพาวเวอร์แต่ได้ลูกนี้มานี่สนุกเลยนะครับกับช่วงเวลาที่เหลือครับ นี่ครับส่งตัวแบกลงไปเลยครับหมายเลขยี่สิบสองครับของเดอะพาวเวอร์ครับตัวแบกทีมของแท้ครับ นี่ฮะไปแล้วครับนี่รูปร่างสูงโปร่งเลยครับ ใหญ่ที่สุดในสนามครับตอนนี้ครับ ใหญ่ที่สุดในสนามเลยครับตอนนี้ครับหมายเลขยี่สิบสองของได้ไงครับเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเวลายังมีเวลายังมีหนึ่งสองครับ เอาบอลมาเล่นนะไม่เอาบอลมาเล่นด้วย ยังไงครับตอนนี้ โอ้เอาแล้วครับหนึ่งสองครับบอกแล้วครับ นาทีสุดท้ายนาทีบาปของแท้ครับ เวลามันเหลือน้อยเต็มทีแล้วเปล่ายังมีอะกรรมการยังให้โอกาสครับนาทีท้ายๆแม่เสียดายลูกสองครับจังหวะนี้ แล้วออกมาแล้ว ไม่ทันครับโอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นรวมเพื่อน X สายมิตรครับเอาชนะ The Power เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตาม